สาธุค่ะทุกคน 28 29 ธันวาคมนี้นะคะ เป็นฤกษ์ดีเดือนสุดท้ายค่ะ ที่เหมาะแก่การขอขมากรรมนะคะ จุดธูปบอกฟ้าดินค่ะ อะไรก็ตามที่เราเคยติดขัดต่างๆ ให้ตั้งจิตตั้งใจจุดธูปนะคะ แล้วบอกท่านอธิษฐานจิตตามนี้นะคะ เพราะเป็นวันที่ดีมากๆค่ะ ซึ่งวันเสาร์วันที่ 28 นะคะ เป็นวันสุวรรณลาภค่ะ และเป็นวันวิญญาณกรรมด้วย ส่วนวันที่ 29 นะคะ จะเป็นวันพระค่ะ เพราะฉะนั้น 2 วันนี้สามารถทำได้เลย เป็นฤกษ์สุดท้ายของปีนะคะ อะไรก็ตามที่เราติดขัดอยู่ ให้ขอขมากรรมนะคะ ทำซะจะได้ไม่ติดค้างค่ะ ส่วนใครก็ตามที่ทำเองไปแล้ว จุดธูปไปแล้วนะคะ ทำได้ทุกอาทิตย์ยิ่งจะดีมากๆเลยค่ะ และวันที่ 28 นี้นะคะ วันเสาร์เราจะมีพิธีขอขมากรรมใหญ่อยู่แล้วนะคะ ที่วัดทองบางพรมตลิ่งชันค่ะ และมีการห่มสไบด้วย ส่วนวันที่ 29 นะคะ จะเป็นการสวดพลิกดวงนะคะ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ ใครที่มาไม่ได้สามารถฝากชื่อออนไลน์ได้เลยนะคะ ส่งชื่อวันเดือนปีเกิดพระอาจารย์สวดให้นะคะ พร้อมจะได้รับน้ำมนต์เอาไปอาบล้างสิ่งที่ไม่ดี ล้างอาถรรพ์ ล้างมลทินให้